ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมยาวนานที่สุดแห่งหนึ่ง หลักฐานทางประวัติศาสตร์สามารถบ่งชี้ว่า อารยธรรมจีนมีอายุถึง 5,000 ปี รากฐานที่สำคัญของอารยธรรมจีนคือ การสร้างระบบภาษาเขียน การพัฒนาลัทธิขงจื๊อ ประวัติศาสตร์จีนมีทั้งช่วงที่เป็นปึกแผ่น และช่วงที่แตกเป็นหลายอาณาจักรสลับกันไป อารยธรรมจีนก่อกำเนิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ราบอันกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ของลุ่มแม่น้ำหวางเหอ หรือแม่น้ำเหลืองในภาคเหนือของจีน จัดว่าเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำรุ่นแรกของโลก ทรัพยากรธรรมชาติลุ่มแม่น้ำหวางเหอ มีป่าไม้และแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น ถ่านหิน เหล็ก ตะกั่ว ทองแดง สังกะสี สภาพภูมิศาสตร์บริเวณลุ่มแม่น้ำทำให้ชาวจีนสร้างสรรค์อารยธรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาชนะธรรมชาติ อารยธรรมจีนในสมัยเริ่มแรกเต็มไปด้วยนิยายและตำนานเล่าถึงพระเจ้าฮ่องเต้ผู้สร้างความเจริญหลายอย่างให้แก่จีน เราไม่สามารถสันนิษฐานจากข้อมูลเหล่านี้ได้ว่ามีความจริงมากน้อยเพียงใด แต่เมื่อมีการขุดพบวัตถุโบราณขึ้น จึงมีหลักฐานว่าอารยธรรมจีนได้รุ่งเรืองมาแล้วแต่โบราณ นอกจากนี้ลักษณะที่ตั้งของจีนซึ่งมีปราการธรรมชาติ คือทางตะวันออกมีมหาสมุทรแปซิฟิก ทางใต้เต็มไปด้วยภูเขาและป่าดิบร้อน ทางตะวันตกและทางเหนือเป็นทุ่งหญ้า ทะเลทราย และภูเขา มีส่วนช่วยทำให้อารยธรรมจีนอยู่ต่อเนื่องมายาวนาน โดยได้รับอิทธิพลจากดินแดนอื่นๆน้อยมาก อารยธรรมจีนจึงมีรากฐานที่มั่นคงและมีเอกลักษณ์เฉพาะตน ปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมการหล่อหลอมอารยธรรมจีน ได้แก่ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และความเชื่อเกี่ยวกับวัฏจักรของราชวงศ์ ยุคสมัยของจีน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็น 4 ยุค 1. ยุคหินเก่า จีนเป็นดินแดนที่มนุษย์อาศัยอยู่เป็นเวลานานที่สุดในทวีปเอเชีย มีอายุประมาณ 1,700,000 ปีล่วงมาแล้ว 2. ยุคหินกลาง มีอายุประมาณ 10,000 ปีถึง 6,000 ปีล่วงมาแล้ว ใช้ชีวิตเร่ร่อน ไม่มีการตั้งหลักแหล่งถาวร 3. ยุคหินใหม่ มีอายุประมาณ 6,000 ปีถึง 4,000 ปีล่วงมาแล้ว เริ่มตั้งหลักแหล่งเป็นชุมชน รู้จักเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และทำเครื่องปั้นดินเผา 4. ยุคโลหะ มีอายุประมาณ 4,000 ปีล่วงมาแล้ว หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดคือมีดทองแดง สมัยประวัติศาสตร์ จีนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ ในสมัยราชวงศ์ฉาง การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของจีนแบ่งได้ 4 ยุคดังนี้ 1. ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ฉาง สิ้นสุดในสมัยราชวงศ์โจว 2. ประวัติศาสตร์สมัยจักรวรรดิ เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์จิ๋น จนกระทั่งถึงตอนปลายของราชวงศ์ชิง หรือเชง 3. ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มตั้งแต่ตอนปลายของราชวงศ์เชงเป็นต้นมา เป็นยุคที่จีนเผชิญหน้ากับภัยคุกคามลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตก เกิดการปฏิวัติล้มล้างราชวงศ์เชง และสถาปนาระบอบการปกครองแบบสาธารณรัฐขึ้นมาใหม่ เป็นยุคที่จีนตกต่ำ บ้านเมืองระสับระส่าย จนเกิดการปฏิวัติเข้าสู่ระบอบสังคมนิยม ในปีค.ศ. 1949 ในที่สุด 4. ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เริ่มตั้งแต่จีนปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ ในปีค.ศ. 1949 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อถึงปี 1949 จีนได้เลือกการใช้ระบบการปกครองคอมมิวนิสต์ และนับว่าเป็นการปฏิวัติครั้งสำคัญของจีน ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีแก้ไขปัญหาจากที่เคยใช้เผด็จการฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมในระบอบประชาธิปไตย มาเป็นเผด็จการฝ่ายซ้าย หัวก้าวหน้าระบอบคอมมิวนิสต์ ซูสีไทเฮา หรือพระพันปีหลวงฉือสี เมื่อยังทรงพระเยาว์ทรงได้รับคัดเลือกเป็นสนมในสมเด็จพระจักรพรรดิเสียนเฝิง และทรงไต่อันดับต่างๆ ก่อนจะมีการประสูติพระราชโอรส ซึ่งต่อมาได้เสวยราชย์เป็นสมเด็จพระจักรวรรดิขงจื๊อ เมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิเสียนเฟิงได้เสด็จนิพพาน พระนางก็ทรงก่อตั้งรัฐประหาร ยึดอำนาจจากคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ที่สมเด็จพระจักรพรรดิเสียนเฟิงทรงตั้ง และพร้อมด้วยพระพันปีหลวงฉืออัน ทั้งสองพระองค์ทรงเถลิงราชอำนาจเป็นผู้สำเร็จราชการแทนสมเด็จพระจักรพรรดิถงจื้อ เติ้งเสี่ยวผิง เป็นผู้เปลี่ยนแปลงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน และดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงต้นทศวรรษ 2520 ถึง 2540 นับเป็นชนชั้นผู้นำรุ่นที่สองของพรรคคอมมิวนิสต์ ภายใต้การนำของเติ้งเสี่ยวผิง ประเทศจีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นชนชาติที่พัฒนาด้านเศรษฐกิจเร็วที่สุดในโลก ท่านประธานเหมาเจ๋อตุง เกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2436 ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปีพุทธศักราช 2464 และในปีเดียวกัน เขาเป็นแกนนำหยุดงานประท้วงของคนงานเหมืองแร่อันหยวน แล้วก่อตั้งกองทัพแดงกรรมกรและชาวนา เหมาเจ๋อตุงกุมอำนาจรัฐเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขาสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ดำรงตำแหน่งประธานสาธารณรัฐจนถึงปีพุทธศักราช 2512 สาเหตุของการปฏิวัติ 1. การคุกคามของชาติตะวันตกและญี่ปุ่น 2. ความอ่อนแอของระบอบแมนจู 3. ได้รับอิทธิพลแนวคิดชาตินิยม เสรีนิยมจากตะวันตก 4. เห็นตัวอย่างความสำเร็จของญี่ปุ่นที่รบชนะรัสเซีย 5. สภาพสังคมจีนเสื่อมโทรม ผลประโยชน์ตกอยู่กับต่างชาติ 6. ชนชั้นปัญญาชนต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลง 7. ปัญหาเศรษฐกิจ 8. สังคมมีความเหลื่อมล้ำ 9. แนวคิดแบบคอมมิวนิสต์เผยแพร่จากรัสเซียมาสู่จีน และ 10. ความขัดแย้งของผู้นำ
โต้รุ่งกันทั้งคืนแต่ต้องค่อยเข้านอน อยู่ด้วยกันยันเช้าเพลงดังต้องเต้นก่อนคั่วกลิ้งกันทั้งคืนดึกดื่นไม่ยอมนอนดุดดุดเดือดเดือดไปด้วยกัน
ไม่ว่าวันเกิดวันโกนวันเผาพี่ไทยของเราก็มาทุกเทศกาลแต่ตั้งแต่หมาหอนไก่ขันก็ยังไม่นอนโทรไปขออ้อนวอนหยุดงานศุกร์เมาเสาร์ถอนวันอาทิตย์ปาร์ตี้ในชุดนอนธนาคารพุธลาขอเจ้านายเบิกงบประมาณไปสัมมนาสัมมลาฮาเฮสัมมเลเทเมา
โต้รุ่งกันทั้งคืนแต่ต้องค่อยเข้านอน อยู่ด้วยกันยันเช้าเพลงดังต้องเต้นก่อนคั่วกลิ้งกันทั้งคืนดึกดื่นไม่ยอมนอน ดุดดุดเดือดเดือดไปด้วยกัน
โอ้